เรื่องราวแปลกๆจากทั่วโลกที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน เรื่องแรก เด็กชายที่ไม่เคยรู้สึกเจ็บปวด ในปี 2006 เด็กชายชาวปากีสถานชื่อว่าอาลีฮัสซัน อาลีฮัสซัน ได้กลายเป็นหัวข้อข่าวทั่วโลก เนื่องจากเขามีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่ง เขาไม่เคยรู้สึกเจ็บปวด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขา อาลีฮัสซัน เกิดมาพร้อมกับภาวะทางพันธุกรรมที่หายากมากที่เรียกว่า CIPA หรือ Congenital Insensitivity to Pain with Anhidrosis ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดได้ และไม่สามารถเหงื่อออกได้ ภาวะนี้ทำให้เขามีชีวิตที่แปลกประหลาด และต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ความสามารถในการไม่รู้สึกเจ็บปวดของอาลีทำให้เขาสามารถทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าทำ เช่น การเดินบนถ่านร้อน การเจาะเล็บ หรือแม้กระทั่งการตัดตัวเองโดยไม่รู้สึกอะไร แต่ภาวะนี้ยังทำให้เขาเผชิญกับความเสี่ยงสูงในการบาดเจ็บโดยไม่รู้ตัว แพทย์ที่ดูแลอาลีต้องเฝ้าระวังและตรวจร่างกายของเขาอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้สึกตัว เช่น การหกล้ม การถูกของมีคมบาด หรือการได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ การไม่รู้สึกเจ็บปวดของอาลีทำให้เขามีชีวิตที่แตกต่างจากเด็กคนอื่น เขาต้องเรียนรู้วิธีการระมัดระวังตัวเอง และต้องพึ่งพาครอบครัว และแพทย์ในการดูแลร่างกายของเขา เขาไม่สามารถเล่นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงได้ และต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง เนื่องจากเขาไม่สามารถเหงื่อออกได้ แม้ว่าชีวิตของอาลีจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เขาก็ยังคงมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความสุขในชีวิตของเขา การมีครอบครัวที่ให้การสนับสนุนและรักใคร่เป็นสิ่งที่สำคัญในการช่วยให้เขาสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ภาวะ CIPA ของอาลีได้รับความสนใจจากนักวิจัยและแพทย์ทั่วโลก การศึกษาเกี่ยวกับภาวะนี้ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับระบบประสาทและการรับรู้ความเจ็บปวด นอกจากนี้ การวิจัยยังช่วยในการพัฒนาการรักษาและการดูแลผู้ที่มีภาวะ CIPA และภาวะทางพันธุกรรมที่หายากอื่นๆ เรื่องต่อมาคือเรื่อง เมืองที่ไม่มีคนตาย เมืองลองเยอร์เบียน ในหมู่เกาะสฟานบาร์ ประเทศนอร์เวย์ มีสิ่งที่แปลกประหลาดและน่าสนใจ นั่นคือการห้ามตายที่ทำให้เมืองนี้เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่ไม่มีคนตาย ลองเยอร์เบียน เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตอาร์กติก และเป็นหนึ่งในเมืองที่ตั้งอยู่เหนือที่สุดในโลก ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำมาก และสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทำให้เมืองนี้มีสภาพแวดล้อมที่ท้าทายต่อการใช้ชีวิต ในปี 1950 ทางการเมืองลองเยอร์เบียน ได้ออกกฎหมายห้ามการฝังศพในเมือง เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้ศพที่ฝังอยู่ไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติ การฝังศพในดินที่เย็นจัดอาจทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคติดต่อ และแบคทีเรียที่อยู่ในศพ การห้ามตายในเมืองลองเยียเบียนทำให้เกิดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนในเมืองนี้ ผู้ที่มีอาการป่วยหนักหรืออยู่ในภาวะใกล้ตายจะต้องถูกส่งไปยังเมืองที่ใกล้เคียง หรือกลับไปยังบ้านเกิดของพวกเขาเพื่อรับการรักษาหรือฝังศพ แม้ว่ากฎหมายนี้จะดูแปลกประหลาด แต่ก็เป็นการป้องกันและรักษาสุขอนามัยในเมืองที่มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างยาวนาน นอกจากนี้ การไม่มีการฝังศพในเมืองยังช่วยป้องกันการเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม และการแพร่กระจายของโรคติดต่อ ชีวิตประจำวันในเมืองลองเยียเบียนยังมีลักษณะที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆ ด้วยความหนาวเย็นและสภาพอากาศที่ไม่เป็นมิตร ชาวเมืองต้องเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่น การแต่งกายให้เหมาะสมกับอากาศ การเตรียมเสบียงอาหารและอุปกรณ์ให้เพียงพอ และการดูแลรักษาสุขภาพ การไม่มีคนตายในเมืองยังส่งผลให้ประชาชนในเมืองนี้มีความระมัดระวังในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยมากขึ้น ชาวเมืองต้องมีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยและความปลอดภัย แม้ว่าลองเยียเบียนจะเป็นเมืองที่ไม่มีคนตาย แต่เมืองนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองนี้จะได้สัมผัสกับความหนาวเย็นและความงดงามของธรรมชาติในเขตอาร์กติก รวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตที่แตกต่าง และการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย การท่องเที่ยวในเมืองลองเยียเบียนยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการป้องกันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมืองนี้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อรักษาธรรมชาติ อีกหนึ่งเรื่องคือ ปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสง ในหลายพื้นที่ทั่วโลก มีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและสวยงามที่เรียกว่า ทะเลเรืองแสง Bioluminescent Base ทะเลที่มีแสงสีฟ้าหรือสีเขียวเรืองแสงในเวลากลางคืน เกิดจากการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีความสามารถในการปล่อยแสง ปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงเกิดจากการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนพืช และแพลงก์ตอนสัตว์ที่มีความสามารถในการปล่อยแสง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถปล่อยแสงเมื่อถูกกระตุ้นโดยการเคลื่อนไหวของน้ำ เช่น การกระแทกของคลื่น หรือการว่ายน้ำของสิ่งมีชีวิตในน้ำ การปล่อยแสงของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกว่า bioluminescence ปฏิกิริยานี้เกิดจากการทำงานของเอนไซม์ที่เรียกว่า luciferase ซึ่งทำให้เกิดการปล่อยแสงในสีที่แตกต่างกัน เช่น สีฟ้า สีเขียว หรือสีม่วง มีหลายสถานที่ทั่วโลกที่สามารถพบปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงได้ เช่น อ่าวมอสกิโต ในประเทศเปอร์โตริโก เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในการชมปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสง อ่าวมอสกิโต เป็นสถานที่ที่มีการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนพืชที่สามารถปล่อยแสงได้มากที่สุดในโลก อ่าว Luminous Lagoon ในประเทศจาเมกา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสง นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือและว่ายน้ำในน้ำที่มีแสงเรืองแสงสวยงาม ชายหาดบาทือในประเทศมันดีฟเป็นสถานที่ที่มีการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนพืชที่สามารถปล่อยแสงได้ และทำให้ชายหาดดูเหมือนกับมีดวงดาวบนพื้นน้ำ ปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้จะได้สัมผัสกับความงดงาม และความตื่นเต้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและน่าทึ่ง การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และการศึกษาปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในทะเล และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการรักษาสภาพแวดล้อมทางทะเล การศึกษาปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับการเจริญเติบโต และการปล่อยแสงของสิ่งมีชีวิตในทะเล การวิจัยในด้านนี้ยังช่วยในการพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ และการจัดการทรัพยากรทางทะเล นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงยังมีความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาแสงสว่างที่มีประสิทธิภาพ และการใช้ประโยชน์จากการปล่อยแสงของสิ่งมีชีวิตในด้านการแพทย์และการเกษตร ปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสงไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่งดงามและน่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของความหลากหลายและความซับซ้อนของธรรมชาติที่ยังคงมีเรื่องราวและความลับที่รอให้ค้นพบ ยังมีอีกหลายเรื่องแปลกๆ ทั่วโลกที่รอคุณผู้ฟังอยู่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องอื่นๆนะครับ